เป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่หลงไหลกับธรรมชาติไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับพระเอกหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์จนถึงขั้นซื้อที่ดินปลูกบ้านสวน เพื่อให้เป็นบ้านพักตากอากาศ พักผ่อนแบบชิลๆกับภกัญญาสาววิกกี้พีมนยาและลูกสาวน้องวิริน ซึ่งหากมีเวลาว่างเมื่อไหร่เวียร์วิกกี้ก็มักจะพากันกลับบ้านสวนพร้อมทั้งเก็บภาพบรรยากาศแห่งความเรียบง่าย แต่สดชื่น อบอุ่นหัวใจทุกครั้งมาฝากแฟนๆผ่านช่องทางโซเชียล ล่าสุดวิกกี้ก็ได้เผยอีกโมเมนต์น่ารักรักขณะที่พาเวียร์และน้องวิรินเก็บลูกตะขบจากต้นมากินอย่างอร็ดอร่อย ตะขบหวานหวานทานสด สด อร่อยมากค่ะ at where สิบเก้า at wilin vw สิบเก้า at kt ขีดล่าง นาซา ซึ่งนอกจากต้นตะขบแล้วก็ยังมีมะยงชิดมะปรางหวาน และกระท้อนที่กำลังแข่งกันติดดอกออกผลจนทำเอาหนุ่มเวียร์ถึงกับยิ้มแก้มปริอีกด้วย ยิ้มที่จริงใจ at wiki explorer at wilin vw สิบเก้า ครอบครัวมาอยู่บ้านสวนจังหวัดนครนายก ช่วงนี้ก็จะสนุกสนานกันหน่อยครับ เพราะเป็นฤดูผลไม้ทั้งมะยง ชิดมะปรางหวานที่เด็ดกินได้จากต้นเลยครับ และกระท้อนก็กำลังติดดอกออกลูกเล็กๆ มาแล้วเดินชมกันเพลินเลยละครับบ